กราบสวัสดีเพื่อนๆ FC ที่น่ารักของต้อมทุกๆท่านนะคะ มาดูแนวทาง หวยฮานอยนะคะ วันนี้เนาะ นะคะ วันนี้ต้องมาแบบสายหน่อยนะคะ มาแบบบ่ายเลย เพราะว่า วันนี้มีลง ออมสิน มีลงธกสนะคะ มีหลายอย่างเนาะนะคะ ไม่ทันเนาะ เดี๋ยวลาวรวมลาวต้องให้เป็นของรอบเย็นเลยทีเดียวนะคะนะมาดูผลของฮานอยเมื่อวานกันก่อนนะคะทุกคน เนาะเฉพาะกิจนะคะ37ตรงนี้เราหลุดนะคะ16ท่านไหนที่วิ่งรูดเลข6นะคะเน้นรูดนะคะก็จะเข้า61เนาะแล้วก็ฮานอยพิเศษนะคะทุกคนเนาะฮานอยพิเศษ56ท่านไหนที่วิ่งรูดเลข5และเลข6 2เด้งเลยนะคะทุกคนแล้วก็98ตรงนี้หลุดนะคะเนาะแล้วก็626ตรงนี้นะคะวิ่งรูด6เนาะได้ทั้งหลักร้อยนะคะได้ทั้งหลักหน่วยเนาะนะคะรูดก็เข้า26นะคะส่วน72นะคะเพื่อนๆ72ไม่เข้านะคะเสียดายเลขอยู่ในตารางตรงนี้นะคะ เนาะไม่เข้านะคะแล้วก็787ตรงนี้ก็หลุดนะคะแล้วก็85หลุดเนาะแต่87ตรงนี้เราแตก3ตัวนะคะทุกคนนะมาต่อกันที่สูตรวัดดวงแล้วก็เลขชุด3ตัวบนแล้วก็เม็ดเดียวนะคะมาดูเม็ดเดียวกันเม็ดเดียวถ้าเพื่อนๆท่านไหนรูดเลข8นะคะก็จะเข้าฮานอยพิเศษ เนาะแล้วก็ VIP ทั้งบนล่างเลยนะคะปังสุดๆเลยนะส่วนท่านไหนที่วิ่งรูดนะคะสูตรวัดดวงนะคะวิ่งรูดเลข3ก็เข้า37นะคะวิ่งรูดเลข1ก็เข้า 61 นะคะ เนาะฮานอยพิเศษนะคะ 56 แล้วก็ 89 ตรงนี้หลุดนะคะ เนาะรอบปกตินะคะ 26 แล้วก็ 72 นะคะ หลุดเนาะ มาดูนะคะ ตรงนี้เราแตก 3 ตัวนะคะ ต้องให้ที่ 187 นะคะ ออก ทุกคนตรงๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะน้องต้อม งวดไทยพี่ซื้ออายุน้องต้อมด้วย 38 ค่ะ 38 ได้ไปแล้วซื้อ 39 และ 40 โอ้ ต้อมอายุ 39 นะคะ แล้วก็ซื้อลดแต้มเพิ่มแต้มหนึ่งใช่ไหมคะ นะ ขอให้โชคดีเด้อ ขอให้เลขนี้ออกนะคะ เราจะได้เฮงๆกันทั้งคู่เลยนะคะ เนาะ สวัสดีค่ะน้องอิ๋ว แม่นบ่เนาะ สวัสดีค่ะพี่ต้อม ขอให้ปังๆเด้อ น้องอิ๋วขอให้กินตำลาว เมื่อวานกินตำลาวแซ่บแล้ว วันนี้กินตำไทยให้แซ่บๆเด้อนะคะ เนาะ น้องอิ๋ว ใช่บ่เนาะ ใช่แล้วแหละเนาะ ดูรูปก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ เมื่อวานทุกคนเราแตกนะ เลขนำโชคของต้อมนะคะ 781 นะคะ แล้วก็ ต้อมให้แนวทางที่ 187 แตกกันแบบตรงๆเลยนะคะเนาะ แตกนอยวีนะคะ ตรงๆนะคะ 3 ตัวตรงเลยนะคะ ปังสุดๆเลยนะคะ เมื่อวานปังมากนะคะ อยู่บอกเมื่อวานปังมากค่ะพี่ต้อมนะคะ นะได้หวยลาวด้วย แล้วก็ได้ฮานอยด้วยใช่ไหมเอ่ย ได้เลขทูบอะไรเนาะ เมื่อวาน น้องอิ๋วได้เลขทูบเลขอะไรเนาะ วันนี้ขอให้ปังๆเหมือนเมื่อวาน ขอให้รัฐบาลไทยได้ด้วยเนาะ พี่น้องบอกว่าค่ะให้สี่น้อยหรือยังคะ เพิ่งเข้ามาค่ะ ยังค่ะ เดี๋ยวต่อจากอันนี้นะคะ ใช่ เดี๋ยวต่อจากไลฟ์นี้นะคะ ต้อมจะให้สี่นอย แล้วก็รวมลาวให้เป็นของรอบดึกนะคะ นะ ลาวสตาร์ไม่รู้ทันหรือเปล่านะคะเนาะ ถ้าไม่งั้นก็จะขั้นลาวสตาร์ก่อนนะคะ แล้วก็ให้สี่นอยเนาะนะคะเนาะ น้องอิ๋วบอกว่าใช่ค่ะ ทั้งลาวทั้งนอยนะคะ แล้วก็ฝากขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะเนาะ ปังมากๆนะคะ สนับสนุนช่องมา 1,000 บาทนะคะ ทุกคนนะ กราบขอบพระคุณคุณแม่น้องอิ๋วด้วยนะคะเนาะ ขอให้หมานๆนะคะ ปังๆเนาะ รัฐบาลไทยนะคะ นะ มาต่อกันตรงนี้นะคะ เดี๋ยวต้องจบไลฟ์ตรงนี้ ต้องต่อด้วยรวมลาวเนาะ จะได้ทันลาวสตาร์ด้วยนะคะ นะ มาดูแนวทางกันตรงนี้นะคะ เนาะ เลข 7 นะคะ เลข 9 4 นะคะ 6 5 2 แล้วก็ 0 นะคะ เนาะ เลขเด่นอยู่ตรงกลางนะคะ เด่นเลข 6 และเลข 5 นะคะนะ ตัวเจาะนะคะ 60 62 65 นะคะ เนาะเลข 5 มี 50 52 นะคะ แล้วก็ 59 นะคะ 9 เป็น 6 ได้ด้วยนะคะ 59 เป็น 56 ได้ด้วยนะคะนะเลขตัวกันเป็นเลข 4 นะคะตำแหน่งนี้เด้อ เนาะมี 4004 นะคะ 4774 เนาะ4994 เด้อเลขที่ต้องชอบนะคะ 0990 นะคะ 6776 นะคะ 7997 เนาะ97 ตำแหน่งข้างบนตรงนี้นะคะนะสำหรับสายวิ่งรูดค่ะ 6 และ 5 นะคะ เน้นวิ่งรูดนะคะทุกคน ถ้าชอบตัวไหนก็ค่อยเจาะค่อยเพิ่มเอากันอีกทีนึงนะ เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะเนาะมาดูตัวเน้นกันค่ะ 6006 6556 5225 นะคะ 4994 เนาะ0 0990 นะคะเพื่อนๆแล้วก็ ชุดสุดท้ายนะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ 7997 คือตำแหน่งข้างบนตรงนี้นะคะนะแล้วก็ ท่านไหนจะจิ้มเบิ้ล22 และ 55 นะคะ วันนี้เนาะ55 ก็ติด อยู่ในตัวเด่นตรงนี้ที่ถ้าเพื่อนๆรูดก็คือได้ 55 อยู่แล้วเนาะเพื่อนๆคะอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะ ตรงนี้นะคะถ้า เพื่อนๆ FC จับวินเลขในตารางเองได้นะคะ ตรงนี้เมื่อวานก็แตกชุดนี้นะ 262 นะคะ แล้วก็5 5 956 ก็ชุดตรงนี้นะคะทุกคนเนาะ นะคะ ลองจับวินเลขในตารางตรงนี้เองกันนะคะนะ จับวิน 3 ตัวนะคะ เอาไปใส่ใน สูตรในโทรศัพท์มือถือก็ได้ หรือว่าจะจับวินเองก็ได้นะคะ 1 7 9 7 9 5 7 9 6 7 9 4 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองจับวินดูเด้อนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่สูตรวัดดวงนะคะ สูตรเม็ดเดียวเนาะ แล้วก็เลขชุด 3 ตัวบนนะคะ เนาะสูตรวัดดวง หวยฮานอยวันนี้นะคะ ใครที่จะตามสูตรนี้นะ วิ่งรูดตัวเด่นที่เลข 1 และเลข 3 นะคะ เนาะมาดูตัวเจาะเลข 1 กันค่ะ 1001 1221 1441 1661 1991 นะคะ เนาะเลข 3 มี 3003 3113 3553 3773 และตัวสุดท้าย 3993 นะคะ เนาะตัวเน้นนะคะ 1221 1991 3113 3553 3993 นะคะ เนาะมาต่อกันที่สูตรเม็ดเดียว วิ่งรูดตัวเดียวเน้นๆแค้นๆวันนี้เลข 8 นะคะ เนาะตัวเจาะมี 80 81 82 83 แล้วก็ 87 นะคะ ใครจะจิ้มเลข 8 หมดทั้ง 4 นอยก็ได้นะคะเนาะเด่น 8 นะคะนะเม็ดเดียวคือ 8 นะคะนะมาต่อกันที่เลขชุด 3 ตัวบนนะคะ ชุดแรกเนาะ290 นะคะ 738 เนาะ960 819 494 นะคะ 552 เนาะ831 นะคะ 765 เนาะ812 นะคะ แล้วก็ 781 นะคะ เนาะชอบตัวไหนตามตัวนั้นได้เลยนะคะ เนาะมาดูตัวเน้นกันนะคะ 290 เนาะ960 819 นะคะ 494 เนาะแล้วก็ตัวสุดท้ายคือตัวนี้ 795 นะคะ เนาะชอบตัวไหนรักตัวไหนตามตัวนั้นนะคะ เลขที่ต้องให้ตรงกับเลขที่เพื่อนๆชอบเนาะตรงกับเลขในใจ ตรงกับเลขรถ ตรงกับทะเบียนเลขที่บ้าน ตรงกับเลขอายุก็จัดหนักได้เลยนะคะนะตอนนี้รัฐบาลไทยปิดรับแล้วเนาะทุกคน ใช่หรือเปล่าเนาะอ๋อ ยังมีบางเว็บที่ยังไม่ปิดนะคะทุกคน ยังมีบางเว็บที่ยังไม่ปิดเนาะยังเหลือบางเว็บนะคะ ต้องลองมาดูว่าเลขรัฐบาลไทยราคาลดลงไปเยอะไหมนะคะ เป็นเลขอั้น เลขอั้นเยอะมากทุกคนเนาะเลขอั้นเยอะมาก ที่เชียงใหม่เลขอั้นเยอะมากนะคะ ที่ภาคอื่นเป็นยังไงบ้างเนาะที่ภาคอื่นเลขอั้นเยอะไหมคะมาดูกันต่อเด้อทุกคนนะคะ น้องนเรศบอกว่าพี่ต้อม 1619 ออกออมสินน้องเอาเลขพี่ต้อมไปออมสินปังมากครับนะคะ เนาะ โชคดีมากๆ เลยนะคะ ปังสุดๆ เลยนะคะ แล้วก็รัฐบาลไทยก็ตามเป็นเลขอื่นไปแทนเนาะ มัดรวมลาวไม่มีบ่ค่ะ มีค่ะ แต่ว่าลงไม่ทันนะคะ วันนี้มีฮานอยมีออมสิน มีหลายอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวรวมลาวจะต่อจากอันนี้ให้ทันลาวสตาร์นะคะ แล้วก็ลาวช่วงเย็นนะคะเนาะ ตรงนี้เพื่อนๆ อย่าลืมกลับเลข 6 กับเลข 9 กันด้วยนะคะ เนาะ อย่าลืมกลับเลข 6 กับเลข 9 นะคะ เลขเบิ้ลก็อย่าลืม 949 แบบนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ 252 ตรงนี้ตามลาวพัฒนาเมื่อวานเนาะ ไม่รู้ว่าจะมารัฐบาลไทยหรือเปล่านะคะ ทุกคนไม่แน่อาจจะมารัฐบาลไทยนะ เนาะ กันไว้หน่อยก็ดีนะคะทุกคน กันไว้สักนิดสักหน่อยก็ได้เด้อ นะคะ เผื่อมารัฐบาลไทยนะ ยังมีเวลาเหลือนะคะ ไทยชอบตามลาว ลาวชอบตามไทยนะทุกคนนะคะ ไทยชอบตามลาว ลาวชอบตามไทยนะคะ เนาะ โอ้ย เหลือบาทแค่ 50 เองค่ะ 2552 ทุกคน ต้องกดดูตอนนี้อยู่นะคะ นะ เหลือบาท 50 50 นี่ถือว่าน้อยไหมคะทุกคน เนาะ น้อยเนาะ 50 เนาะ บาท 50 บาท 40 2552 เดี๋ยวต้องดูอีกอันนึง บาท 50 นะคะ ทุกคนคะ ดูเลขธูปกันด้วยนะคะ เลขธูปเป็นอันนี้นะคะ ตรงนี้เนาะ ต้อมแอบไปดูในเว็บทุกคนเหมือนกัน น้องต้อมระยองอั้นขนาด นั่นแหละพี่ชาลี สวัสดีเจ้า อั้นแต๊อั้นว่าอั้น อันในอันหวยใต้ดินนี่อันจ่ายเกิ่งเนาะ ในเว็บนี่เหลือบาท 50 บาท 40 เหียแต๊ ลองไปดูเว็บอื่นผ่อว่า มีเต้าใด ประมาณ 2552 เหลือ 50 บาท เนาะ บ่แน่นะ ปี้ชาลี หวยไทยอาจจะตามหวยลาวก็ได้เด้อ เนาะ หวยลาวอาจจะตามหวยไทย หวยไทยก็ชอบตามหวยลาวอะ ชอบอันตวยกั๋นไปตวยกั๋นมา ต้องลองดู ทุกคน ต้อมจะลองดูในเว็บนะคะว่าเหลือบาทเท่าไหร่ 2552 บาท 50 ทุกคน ที่ไหนก็บาท 50 นะคะ นะ ที่ไหนก็บาท 50 เด้อ เว็บไหนก็บาท 50 ตอนเนี้ยนะคะ ใครชอบก็ติดไว้หน่อยก็ได้นะคะ 5225 เนาะ ใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ เผื่อไว้เนาะ เผื่อมาเนาะ นะคะ 50 บาท 50 ถ้าซื้อ 20 คูณ 50 ก็ได้แค่ 1,000 นะคะทุกคน เนาะ ซื้อกันไว้หน่อยก็ดีนะคะ เผื่อเนาะ เผื่อเลขตามเนาะ มา 252 แล้วก็ 21 ใช่ไหมทุกคน แล้วก็ 21 เนาะ นะคะ เนาะ หวยลาวนะคะ ระวังด้วยเด้อนะคะ ระวังหวยไทยนะคะ ตามหวยลาวนะคะ เดี๋ยวต้องบอกในกลุ่มด้วยนะคะ ระวังรัฐบาลไทยนะคะ จะตามหวยลาวเมื่อวานนะคะ เนาะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็กันไว้เนาะ หวยลาวเมื่อวานก็คือ 252 แล้วก็ 12 นะคะ นะ หวยลาวเมื่อวานก็คือ 252 แล้วก็ 12 นะ อันนี้บอกหวยฮานอย แล้วก็เลยมาไปรัฐบาลไทย เพราะว่าในเว็บก็ยังมีจิ้มได้อยู่นะคะทุกคน ในเว็บก็ยังมีจิ้มกันได้อยู่นะคะ ลาวพัฒนาเมื่อวานก็คือเลขนี้เนาะ 1252 นะคะ ก็เป็น 252 แล้วก็ 12 นะคะ ใครชอบก็กันไว้หน่อยเด้อนะคะ ใครมีงบเยอะงบเหลือก็กันไว้ได้นะคะ เนาะ ทุกคนคะ ตรงนี้นะคะ ใครอยากเข้ากลุ่มแนวทางก็แอดไลน์มาได้นะคะ บูชาธูปก็แอดไลน์เดียวกันนะคะ ธูปนะคะ แอดไลน์มาเดี๋ยวต้อมส่งรายละเอียดให้นะคะ ตรงนี้นะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ เนาะ ID Line LUCKY ขีดตรงกลางเลข 99 ตัวนะคะ เนาะ แล้วก็อันนี้คือเลขนำโชคต้อมนะคะ เมื่อวานก็คือมาตัวนี้นะคะ เนาะ 187 นะคะ พี่ชาลีบอกว่าชอบแต่ซื้อบ่ได้เจ้า บ่ขาย ซื้อบ่ได้เจ้าเนาะ ซื้อในเว็บยังทันอยู่เด้อนะคะ นะ ทุกคน ต้อมจะขอตัวจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ รวมหวยลาวเนาะ จะได้ทันลาวสตาร์นะคะ เดี๋ยวเลขเด่นสี่นอย เดี๋ยวหลังจากจบรวมลาว แล้วก็ค่อยมาเจอกันนะคะพี่น้องเนาะ ขอให้ทุกท่านรวยๆ ปังๆ ขอให้ 4 โมงนี้ได้ถอนกันทุกๆ ท่านนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย